ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องขึ้นมาป่าเห็ดกอคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ครับ หลังจากที่มื้อวานนี่เฮามาเก็บ ก็ได้ไปหลายเติบเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เห็นจีน้อยจีหยังอยู่ก็เลยอดขึ้นมาเบิ่งบ่ได้พี่น้อง ว่ามานำลุ้นนำเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ขึ้นมาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งซุมเฮาจ่งไว้ล่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิใหญ่หรือบ่ใหญ่ จั่งใดก็นำลุ้นนำเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มาฮอดป่าเห็ดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ทำท่าสิแดดแอมแซมพี่น้อง แต่ว่าเหลียวไปทางนั้นล่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่าแล้วพี่น้อง คือสิแดดบ่ได้โดนดอกคาดว่า ไปนำเก็บนำกันครับผม ครับ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดกอ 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 อู้ ได้บ่เนาะนี่ เฒ่าบ่นี่ เอา หมู่บ้านคือบ่เห็นมันดอกนี่นะ เห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง โอ้ย ทำท่าแดดคือพี่น้อง แต่ว่าเหลียวไปสนหนึ่งครึ้มกำลังสิมาฮอดพี่น้องมึง เห็ดเผิ้งนกยูงกำลังเป็นจีเป็นจูมอยู่ก็มีพี่น้อง โอ้ มีลักออกอยู่ว่าเห็ดเผิ้งนกยูงนี่ นี่พี่น้อง จีน้อยอยู่ก็มีพี่น้อง ปิ๊ๆอยู่นี่ นี่คือสิบ่เอาแล้วพี่น้อง อ้าว คือได้เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะบัดทีนี้ อ้าว เห็ดเผิ้งนกยูงลอยออกอีกเลยพี่น้องมึง สามดอกนี่ โอ้ มันงามแท้นี่ มึงดูพุ้นน่ะ เป็นเงาเลยพี่น้อง เป็นเงาเลยครับ เป็นเงาเลย เป็นเงาเลย โอ้ย พี่น้องอันนึงอ่ะ อ้าว เห็ดเผิ้งนกยูงออกอีกแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ เชื่อ นั่นน่ะ โอ้ เป็นจีน้อยอยู่ก็มีพี่น้อง นี่ปาดไปก่อน บ่เอาจีน้อยมันขึ้น ปาด ขาใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ ขาใหญ่ๆเลย ขาใหญ่ๆเลย ปาดขานี่แหละ เอา โอ้ เห็ดเผิ้งนกยูงออกอีกแล้วครับนี่ เอ้า ยกใบตองมาปกไว้อยู่ใต้ใบตองนี่ก็ยังมีอีกอยู่ เอ้า ปาดข้านี่มีกี่น้อยพร้อมพี่น้อง มีกี่น้อยพร้อม นั่น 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 หมานเห็ดเผิ้งนกยูงแล้วบัดทีเนี่ย โอ้ ผุ่นยุมหนึ่งอ่ะพี่น้อง เพื่อ พี่ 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 อ๋อ เห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูง นกยูง โอ้ อันนี้ นี่ จีน้อยอยู่ครับนี่ น่ะ พี่ สองดอกนึงอ่ะ นั่น บาดที่เนี่ย เอา นำเบิ่งเห็ดกว่าที่เอามือหัวขาด จงไว้เพิ่นมาพ้อเห็ดเผิ้งนกยูงแล้วครับ นี่พี่น้อง นั่น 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 เห็นบ่ อันนี้เห็ดไอ้น้ำหมากพี่น้องบ่เอาครับ นี่ครับ อีกสองดอกนึงอ่ะ เอา นี่ เป็นได เป็นได โอ้โห อย่างงามเลยพี่น้อง แหลมปิดลิดเป็นแรดเลย นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นกยูงครับ นกยูง นกยูง นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดนกยูงคือสิลักออกอีกแล้วไหมครับนี่ เพราะว่าเป็นมีจุ่มมีหยังพี่น้อง ถ้าแดดนี่แม่นเลยแหละครับนี่ พี่น้อง เลาะหาเห็ดเผิ้งนกยูงมาพ้อเห็ดกอแล้วครับบัดนี้เนี่ย นี่แดงใจวายอยู่นี่พี่น้อง พูดอ่ะ เออ เบอร์เลอเลยตัวเนี่ย เบอร์เลอเลย นี่สองดอกพี่น้อง นี่ดอกนึง โอ้ย เอาดอกใหญ่แล้วก่อนเนาะ วัดโถ เอาใหญ่ก่อน เอาใหญ่ก่อน อ๋อ ที่โถ คักแน่แท้นี่แม่ อ๋อ เห็ดกอ น้อง งามๆ ก่อนนะ โอ้ เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง ขาขาวท้องขาวดีจังเลยพี่น้องมึง แต่ว่าหน้าแดงจ้ายไว้พุ้นอ่ะ อ๋อ หมาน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  ดอกน้อยพี่น้อง อีกดอกน้อย อีกดอกนึง ขาเปียแน่แต่ตัวนี้ดอก โอ้ ดอกนี้เฒ่าก็ดอกใหญ่บางหันพี่น้อง แต่ว่าก็พอหนึ่งได้อยู่ เอาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ กันบอด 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 ครับ พ้ออีกแล้วครับ เผิ้งนกยูงพี่น้อง กำลังเป็นจี โอ้ จีซำนี้ เอาไว้ก่อน <laughs> พี่น้อง กำลังเป็นจี อีติปีคือเดียไก่น้อยอยู่นี่ครับนี่ นกยูงพี่น้อง โอ้ คุณ ดอกจุ่มหนึ่ง ตั้งเทะเลอยู่นี่พี่น้อง ครับ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ กำลังเป็นจีพี่น้อง น่ะ โอ้ย ย่างเร็วบ่เห็นเลยนี่พี่น้องนี่ ย่างเร็วบ่เห็นหรอกครับนี่ ต้องค่อยไป พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ตั้งเทะเลอยู่นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูง นกยูง นกยูง เห็ดอีหยังซั่นนี่ เอา นกยูงอีกเลยพี่น้อง โอ้ ขาเพิ่นถืกฝนขาเปีย แกอยากออกหลายเนาะ มึงเนี่ย อยากออกแฮงพี่น้อง เผิ้งนกยูงก็ได้ ดอกนึงอะ เจ้าพี่น้อง โอ้ อยากออกหลาย อยากออกหลาย นี่ครับ อีกนึงอะ โอ้ นกยูงดงเลยพี่น้องนี่ หัวเขียว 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 นี่ครับ ดอกหนึ่ง เหลียวเห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง เหลียวเห็นแต่ไกลเลย เห็ดที่เป็นเห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง แม่นบ่ แม่นไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ เผิ้งเหลืองพี่น้อง นกยูงพี่น้อง ทำท่าสิออกอีกเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดนกยูงนี่ก็ได้ นะ มื้อนี้ได้มีแต่จีแต่จุ่มเลยพี่น้อง นกยูง มีแต่จีแต่จุ่ม แม่นทำท่าสิออกอีกที่ใดบุญเนี่ย นี่พี่น้องอีกอันหนึ่งอ่ะ พูดอ่ะ นกยูง นกยูง โอ้ คือได้เห็ดเผิ้งนกยูงมาบัด มัน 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 โอ้ นกเห็ดขายาวนี่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งอ่ะ อ้าว มาเห็ดเผิ้งนกยูงเลยพี่น้องไอ้บัดที่นี่ ขนาดฝนตกเล็งมันนี่ยังออกอยู่พี่น้อง งืดงืดงืด ครับอีกดอกนึง โอ้ นกยูงอีกแล้ว โอ้ ขึ้นมาหาเห็ดกอพ้อเห็ดนกยูงบัดที่นี่ นี่แหละมันคักอ่ะ นี่ครับอันนึงอ่ะ โอ้ พอเสียดายเลยพี่น้องเนาะ คันบ่เอาก็บ่ได้ ย้านบ่เหลือ เอาไว้ก่อนพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง โอ้ จุ่มนี่ เอาบ่น้อนี่เนาะ เอารถเนาะ เอาไว้ก่อนพี่น้อง พวงงามๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ จูมหนึ่ง เหยียบแม่นบ่เห็นพี่น้อง เหยียบแม่นบ่เห็น เหยียบแม่นบ่เห็น ยืนเทะเลออยู่เพีย ปอด ขายาวคักยาวแน่แท้เนี่ย สูงเตียวเววลักกินกล้วยน้อง แม่ถามหาว่ากายกินแล้วท่านี่ ขายาวคัก เห็ดหาดดอกนี้พี่น้อง เห็ดหาด เห็ดหาด ยางอึ่งนี่พี่น้อง ย่อยปกๆ อีกหาดหนึ่งพี่น้อง อีกหนึ่งหาด อีกหาดหนึ่งพี่น้อง เห็ดหาด เห็ดหาดเนี่ยพี่น้อง เห็ดหาดไปนึ่งครับ นึ่งจิ้มน้ำพริกกับสุดยอดที่กันครับ เห็ดหาด พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ โอ้ มาเก็บเห็ดกอพ้อเห็ดเผิ้งนกยูงบัดที่นี่ เอ้า นกยูงกับนกยูงนี่แหละเนาะ พี่น้อง พี่ๆ ยังอีกอยู่ครับนี่ ดอกหนึ่งอ่ะ นี่ ยืนลี้อยู่กอหญ้านี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ลี้อยู่กอหญ้านี่ เอ้ย ดูนะ ขาอ้วนอุกปุก หัวน้อยๆ ขาใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ยังอีกพี่น้อง ยังอีกยุ่มหนึ่ง อีกยุ่มหนึ่ง อีกยุ่มหนึ่ง เนี่ย นี่สองอันนี่พี่น้อง สองอัน สองอัน โอ้ มาออกอีกนะ มึงขาเพิ่น <laughs> ปานไม้ดัดลีลาวะเนาะพี่น้อง งามหลาย นี่คือสิเป็นแดงเห็ดกอพี่น้องนี่ แดงเห็ดกอ แดงเห็ดกอ เห็ดกอครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ในกอหญ้านี่ โอ้ย คันบ่เบิ่งคักๆ นี่บ่เห็นอีหลีพี่น้องนี่ ก็ลี้ได้ลี้ดีคักแน่ น้อง ครับนี่ มันมักเกิดนำกอหญ้าจังซี่พี่น้อง กำลังพูวูเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อีกสองดอกพี่น้อง เห็ดหน้ามุม หน้ามุมคือหน้าแหล่ปะ ดอกงามแท้ โอ้ เห็ดมันบ่ได้เลยนี่พี่น้อง หวานดีกันพี่น้อง เห็ดอันเนี่ย หวานดี หวานดี โอ้ ขาขาดโคโล นี่ดอกนึงครับ มีสามดอกพี่น้อง นี่ดอกนึง ใส่ตาก่อน อึ๊บ ดังปอกดีแท้ หวานจุ้ยๆ พี่น้อง พ้อเห็ดกอเลยพี่น้อง เห็ดกอ สามดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง นี่จุ่มนี่ยางงามเลยพี่น้องนี่ จุ่มนี่ยางงามเลย <laughs> เอาดอกใหญ่ๆ นี่แล้วก่อนเนาะ ดอกใหญ่ๆ นี่แล้วก่อน พี่น้อง กอเห็ดกอยักษ์ กอแดงใหญ่ ดอกนึงพี่น้อง นี่ดอกนี้ใส่ตาก่อน โอ้ เหยียบมันบ่ได้ว่ะตัวนี้ แต่ว่าขาวดีอยู่ครับ ขาวดีอยู่ จุ่มนี่เด้ สามดอกพี่น้อง ดอก ตัดขาคานี่เลย ทำไว้ก่อนพี่น้อง ทำลายหลักฐานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหมู่จะมาเห็น <laughs> ครับ เก็บเห็ดดอนไผดอนมันพี่น้อง ผู้ใดรู้หม่องผู้นั้นได้ ก็ได้เมี้ยนขาจักหน่อย พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ดอกนี้พี่น้อง เห็ดกอครับผม เห็ดกอ กอแดง เห็ดกอแดง อีกสองดอกครับ อีกสองดอก อีกสองดอก ดอกนี้ก็ใต้หญ้าเลยพี่น้อง ตองพกมัน โอ้ อยู่ลึก ขาวดีอยู่ครับ ขาวดี ครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก โอ้ ลีดีแท้ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปบานเพ้อเวอร์อยู่ ปาดเบิ่ง โอ้ ไปบ่ได้ดอกนี่ ยังมีตอมแล้วนี่ เบิ่งดู เบิ่งดู ชมความใหญ่ดู ปาด หมู่บ้านคือบ่เห็น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ปาด ดอกเห็ดจังได๋มันกระดอกกระเดียแท้เบิ่งนะ ไปบ่ได้พี่น้อง ไปบ่ได้ ถ่ายอยู่นี่ ครับ พ้ออีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง อีกหนึ่งจุ่ม เนาะพี่น้อง นี่อยู่ใต้หญ้า แดงดีจัง นี่พ้ออีกแล้วครับ เห็ดกอพี่น้อง จุ่มเห็ดกอ เป็นจุ่มนี่พี่น้อง พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ต่างสีเขาแล้วบัดที่เนี่ย <laughs> ต่างสี ต่างสี นี่ เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน สุดเจ็บช้ำ เห็นเห็ดดำ คือเห็ดถ่านเลยนี่ นี่ น้องเอ้ย นี่ เพิ่นว่าดำปานนึ่งเห็ดถ่าน เพิ่นว่าเนี่ย เอาไปนึ่งนี่ดำปื้อๆ อีหลีเลยพี่น้อง นี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่านกำลังสิออกพี่น้อง แต่ว่ามีดอกเดียวว่าบ่มีหมู่ ดอกเดียวอีหลีพี่น้อง ดอกเดียวครับ พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงหมู่นี่พี่น้อง เบิ่ง กำลังพอเสียดายนี่ครับ เบิ่งนี่ นี่นะ นี่นะ โอ้ พี่น้อง อันหนึ่ง นี่ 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 นี่นะ พอเสียดายนี่ครับ พอเสียดายนี่นะ บักหลายดอก บักหลายจุ่มพี่น้องเอ้ย มันแต่เสียดายครับ แต่ว่าบ่เอาหรอกพี่น้อง บ่เอา ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ จั่งมาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลองเสี่ยงไว้จักหยุ่มเบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเหลือบ่ จ้ะ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เฮีย นี่ นี่ พี่น้อง พุ้น พุ้น นับเบิ่งได้เป็นจักดอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ห้าดอก ห้าดอก ทางนี้หรือเปล่า นับ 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 ห้าดอก นี่พี่น้อง หก นี่เห็นบ่พี่น้อง ติดปีอยู่นี่ เนี่ย หกดอก หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า 10 11 12 13 อู้ เอาไว้โหลเดียวจัง ดอกนี้เอาซะนี่พี่น้อง ดอกนี้ทรงสีสูง ดอกนี้เอา 12 แล้วพี่น้อง 13 14 ดอกพี่น้อง 14 ดอก 14 ดอกนี่สิเอาไว้นี่แหละพี่น้อง บ่เอา บ่เอา ปล่อยไว้เพิ่นใหญ่เบิ่ง ถ้ามาเอามื้ออื่นมันสิเหลือบ่เนาะ ก็รอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเอาไว้เบิ่งว่าเพิ่นสิเหลือสิยังบ่ ถ้าบ่มีคนมาเห็นก็สิเหลืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเสี่ยงลองเบิ่งแล้วตั้ง 14 15 ดอกพี่น้อง ซั่วเพิ่นดอกใหญ่สิบ่เคิ่งตาเพิ่นติเนาะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เป็นตาสะออนอยู่เด้ผมว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เฮ้ย เห็ดเผิ้งนกยูงออกอีกครับ เห็ดเผิ้งนกยูงออกอีก ลงไว้นี่แหละครับ ไปพี่น้อง วันนี้ก็คือสิได้โง่โค้งอวยเมือเลยพี่น้อง มาก็สิฮอดรถแล้ว โอ้ มาพ้อเห็ดเผิ้งนกยูงน้อย เอา จงไว้ จงไว้ โอ้ ทรายไหลถม ทรายไหลถมบ่เป็นกอปานนี้ กินกับป่นกับแจ่ว ซุปเห็ดพี่น้อง <laughs> กินกับซุปเห็ด ยอดอีหลีครับ ธรรมชาติพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้เวลาโง่โค้งอวยเมือแล้ว มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง มาเบิ่งความหมานของเฮาพี่น้อง กะหมานพอได้อยู่พี่น้องนี่ ที่แรกก็ได้เห็ดเผิ้งนกยูง บัดมาก็อัดท้ายด้วยเห็ดกอ เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงอยู่ทางใต้พี่น้อง ก็กำลังงามครับ เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งนกยูงก็ทำท่าสิออกอีกเลยพี่น้อง กำลังเป็นจูมอยู่ครับ นี่เป็นเงาเลยพี่น้องมั้ง อย่างงามเลยครับผม มีความหมานมาฝากพี่น้องกะพอสมควรอยู่พี่น้อง ขึ้นมามื้อนี้ก็ได้ ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานำแน่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเก็บหยังเบิ่งหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง มาเอาไปแกงนำกันนะครับเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์สุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ดอันนี้ล่ะบัดที่นี่ <laughs>